สวัสดีครับ มื้อนี้บ่ได้มาขอเลขเด้อครับ
เอา หนึ่ง สอง สาม
มาเฮ็ดหยังครับนี่
วิธีการไอ้บักฮุ่งดก บักฮุ่งต้นเตี้ย
ฮุ่งดก ฮุ่งเตี้ย
แม่นครับ เบิ่งไว้นี่
ตอนนี้
แม่นครับ ทางไปเลย นี่ นี่ ปึ๊บ
พอ พอ พอ
ปึ๊บ จังซี่เนาะครับ
จังได๋อยู่บัดนี้ แข้ง
ต้องเฮ็ดให้มันเป็นจังซี่ครับ
โอ้ ผ่าต้นมันเลยตินี่
ผ่าต้นครับ
โอ้
ผ่าต้นจังซี่เนาะ ออกจังซี่ ผ่าหน่อยโพดต้นน่ะ
ต้นน้อยๆ นะครับ บ่ทันได้มีหยังเลยนี่
บ่มีหยัง
นี่
แต่ต้นนั้นก็เห็นหมด
กำลังเป็นดอก
เป็นกำลังเป็นดอก
ผม
นี่ นี่ โอ้โห ฉีกต้นเลยครับ
ฉีกลงไปหางใหญ่ๆ ตัว
บ่ได้มาขอเลขเด้อครับมื้อนี้
บ่ครับผม มาเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่การ
เกษตรยุคใหม่บ่นี่
เกษตรยุคใหม่ครับ วิถีเกษตรพัฒนา
เกษตรพัฒนานี่ครับ
นี่ครับ
โอ้ มีแต่
นี่เนาะ
มีแต่อาจารย์เลยนี่ อาจารย์บุญ
นี่ เอาอันนี้ยัดเข้าไปเลย
นี่อาจารย์ อาจารย์กี้ครับนี่ ตอนนั้นมีหยังบ่ครับในขวดนี่หยังนี่ ขวดเปล่าบ่
ขวดเปล่าครับ
เหล้า
ขาวครับ
โอ้ แน่นอนนะครับ ก็คืนจังซี่มีแต่มาขอเลขแล้วนี่
บ่ครับ ยัดเข้าไป
เขาต้องเฮ็ดกลางคืนบ่ครับ
แม่นครับ เฮ็ดกลางคืนมันจังบ่มีแดด
โอ้
นี่จังซี่เนาะครับเนาะ ถามมาเบิ่งได้บ่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย จังซี่ปึ๊บ
เอายัดไว้จังซี่อย่างเดียวมันบ่นี่
แม่นครับ
มาเบิ่งเลยครับ มื้ออื่นตาย
แม่น
จังซี่ ผ่าหยังนี่ครับ
ห่อไว้ครับ
โอ้ ผ่าฮัดไว้
ฮัดไว้
ห่อให้เป็นฮีฮี
ถามมาเบิ่ง
คือบ่เฮ็ดซี่ฉาก
นี่ครับ
จบข่าว
โอ้ย ตัวนี้มีหน่วยตัวนี่
อันนี้บ่ทันเฮ็ดได้นี่ครับ บ่ทันเฮ็ดกระดกปานนี้ไหม
ต้นน้อยอยู่ครับ บ่ทันเฮ็ดเนี่ย
เออ นี่ครับ
นี่ครับ นี่ก็คือว่าเฮาปล่อยไปเลย
ปล่อยไว้จังซี่เลยแม่นบ่ครับ
แม่น ให้ลมมันไปทิศทางใดจังซี่ จังซี่ จังซี่
อ๋อ อ๋อ
คันเฮามาฮัดไว้จังซี่นี่ มันสิฝืนลม
นี่ครับ อ๋อ
ครับ
นี่ครับ นี่เอาไว้จังซี่เลยแม่นบ่ครับ
ไว้จังซี่เลย
บ่มีผลหยังเลยเนาะ
แม่น อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้านี่มาเบิ่งเลย
ครับผม
อาทิตย์หน้ามาเบิ่งเลยนี่ ว่ามันสิมีดอกมีผลมีหยังบ่
แต่ตอนนี้มันออกดอกอยู่เลยครับเนาะ
ครับ
ออกดอก ออกดอกแบบธรรมดา
ครับ แต่ก็จังซี่ก็ตัดออกเลยนี่ อ๋อ ตัดออกได้เลยนี่
ครับผม
มันสิบ่ไปเลี้ยง มันสิบ่ไปเลี้ยงหมาก มันสิไปเลี้ยง เห็นบ่นี่ หน่วยเหลืองเสีย เฮาตัดถิ่มเลย
โอ้
นี่จังซี่
ตัดถิ่มไปเลยบ่ครับ
แม่นครับ ให้มันไปเลี้ยงหมากหลายกว่าเลี้ยงใบ
โอ้
โอเคครับ
นี่ครับนี่
อีกอย่างหน่อยก็
อาทิตย์หน้ามาเบิ่งกัน
ครับ
ตาย
รออีกอาทิตย์หนึ่งครับผม
ครับผม
หรือสิเป็น หรือสิอยู่ หรือสิจะได้ครับ
ครับ บ่อยู่ก็เหลืออีกอยู่สองต้นอยู่
อาทิตย์หน้าก็น่าจะตายครับ
จบข่าว
เอาเฮ็ดอีกต้นหนึ่งนี่แหละ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดนะครับนี่ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ด
มันต้นน้อยโพดไอ้จ่อย
ครับผม
ก็ขาดครึ่งก็ได้ เฮ็ดต้นน้อย
นี่ครับ
นี่แม่เฮ็ดคือข่อยบอกนะกี้ เอานี่มัน
จักแม่นบ่แม่นนะ บ่ฮู้นะครับ เกษตรยุคใหม่ครับ
เชียร์รถเปียงก็เดี๋ยว
ไข่เจียวอะ
นี่ครับ จากเกษตรกี้ครับ
แล้วมาฉีดดอกมันอะ
นี่
โคตรดกอะ
ปุ๋ยแดงดอกอยู่
เดี๋ยวข่อยเยี่ยวใส่
แต่ใบนี่ตัดออก
พอแล้วกี้
ตัดออกเพื่อให้มันมาเลี้ยงหมาก หลายกว่าเลี้ยงใบ
อ๋อ
มันจะมีผลหลายกว่าใบ
ครับผม
เพราะว่าเฮาบ่ได้กินใบ เฮากินหมากมัน
ครับผม
ครับ
แล้วเจ้าเลี้ยงเมียหรือเลี้ยงเด็ก
เกษตรยุคใหม่ครับผม
เกษตรยุคใหม่
ครับผม
ยุคไหนบ่
ยุค 2568 ครับ
ไป ที่หนาวเบิ่งโลด
สวัสดีครับ
มันจะนี่เลยเด้